มันแค่นั้น
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราเวิร์กช็อปกัน แล้วก็เรียน acting นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ วันนี้เรามาเรียน acting แล้วก็ซ้อม musical นะคะ
ใช่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกมากเหมือนได้เอาของเก่าออกมา
เออเออเออเก่งนะเก่ง
ขอบคุณค่ะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอยู่ที่อ่าแอปแดงค่ะ YouTube ใช่
อ๋อยูทูบ
เดี๋ยวหนูเอาไปลงช่องหนูนะคะ
ไม่จริง
ขอบคุณคุณครูมากคุณครูเก่งมากค่ะทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่งมากนะคะ บรรยากาศวันนี้ ต้องให้เบิงคุณแม่นยังอีกเงือกน้อย เงือกน้อย เงียก
เนี่ย
อันนี้ อันนี้
อันนี้ผีเสื้อสมุทร
แมนบอ
ร่างสอง
อันนี้ สุสาครหรือสินสมุทร
สินสมุทรครับ
อ๋อเหรอ นี่ครูเบกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เลย
ฝากผลงานครั้งแรกกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะคะ The Musical ครั้งแรกบนเวทีหมอลำของบิกกี้ค่ะ
อ่า นี่ค่ะ คุณครูผู้สอนนะคะ
ปกติอยู่วงหนึ่งค่ะ วันนี้มาวงสองแล้วนะคะ
อ่านอกจากวงหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> พี่อภัยมณีอ่า นี่พี่อภัยมณีนะคะ
ขาเบิ้งขาติดตามครับพี่น้อง
เป็นเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นยังไงบ้าง
มวนแปลกไม่ดีครับ
นี่ต้องแปลกใหม่เนาะ
แปลกไม่สุด
บ่ค่อยบ่ค่อยบ่ค่อยเห็น musical แบบลักษณะแบบนี้
ๆมีการแบบเริ่มขันเริ่มต้นเริ่มแรกแล้ว
และ เห็นเห็นชุดใหม่ยัง
ยังเลยครับ เห็นแค่อยู่อยู่ในวิดีโอ
อ่า
ต้องรอชมครับ
ค่ะ
หาชมในตะวันเห็นแล้วเห็นแบบ เห็นหุ่นเชิดยังแปลกๆยังไงอยู่เห็นแล้ว
ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปรอดูชุดของฟอสด้วยไหม เพราะว่าชุดชุดของฟอสก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่ง
แมนครับสูตรของอ่าลูกลูกยักษ์ถามเบิ่งลูกยักษ์อีกแบบหนึงครับผมว่าจะเป็นแบบไหน
ครับผมวันนี้เราอ่ะซ้อมกันเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเดินทางกลับนะคะมิวเองกับอ่าเราจะกลับมาที่โดมนะคะ วันที่ห้ารวมตัวกันทุกคน แต่ว่ามิวน่าจะเดินทางกลับบึงกาฬนะคะ เพราะคิดถึงบ้านมากเลยนะคะ ขอบคุณครูนะคะ
ไปเอาพี่จะได้
นะคะ
ขอบคุณคณะศิลปกรรมเนาะ
นี่บรรยากาศขึ้นฮอนเฮือนค่ะพี่น้องไม่หยังดอก คือว่าบ่ได้กลับบ้านมาเป็นเดือนแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าไม่แน่ก็อาจจะเดินทางกลับวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้เลยนะคะ
มีไฟไฟเลย
เรื่องนั้นตัวที่บางสาย
ครับพี่ขอบคุณมากเลย
ช่วงนี้ฝากผลงานเพลงลูกชายด้วยนะคะ
คอยจนลา
เออเออ
คอยจนลาเงินจะตอนสิเขาย่ำใดเนาะ
โอ๊ยคนละเหนือเลย
อยากกินอะไร
คอยจนลาคอยจนลาครูเพลงใหม่หนูครูขาเพลงใหม่หนูแหม่
แค่อย่าง
ปาดทั้งบาปทั้งขึ้นหอด
ปลาแค่สัว เพลงศาสตร์สัว
เพลงยังก็ค่ะ
เพลงศาสตร์สัว เพลงคนชั่ว
เนื้อเพลงนะให้บ้านบอกว่าให้เศร้าสลาเศร้าจังไดแต่ใจมันมักนี่นะคะ
นั่นแหละคนมาฟังคนมันมึนมันหยุดนี่แหละนะ
เมื่อนี้ เนื้อเพลงคิวเหมือนคิดือ
เออเดี๋ยวลงไปข้างล่างเขาดู
ค่ะว้าเดี๋ยววันนี้นะคะ
โอ้ไปฉี่
เราจะเดินทางไปทานข้าวกันก่อน
สองสาม ห้าสองสามหนึ่ง
แต่มีต้องรอถามก่อนว่าเพื่อนจะพาหนู เดินทางกลับบ้านก่อนไหมหรืออะไรยังไงนะคะ
โอ้ผู้บนก็เด้อ
อย่างก่อนอุ๊ยอยากให้ฟังเพลงใหม่ อยากฟังไหม
อยากตา
อุ๊ย
คอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนละเพลง
อันมีมีหมอลำซิ่งใส่เข้าไปด้วยเด
เด้อ
เดินเดินเดิน
อ้าวอ้าวนี่เด็กกำลังเดินอยู่นี่
เดินเดินเดิน วิ
มามาตอนนั้นเราเช่นเรามีโชว์ล่ำสิ่งมาม้วนมวนอันตอนแบบ
ของมิวนะบอกับเจงเป่งบ่เจงเป่งล่ำซิ่งดีเด้อ
แม่น แม่น แม่นคือมันอยู่อันนั้นเด้อ
เจงเจงเป่งแค่แบบไปเรียนวิธีการเว้าตอนล่ำซิ่งเพิ่มเติมแค่นั้นเอง นอกนั้นล่ำซิ่งเก่งมากเลย
อืม
นั่งล่ำเป็น
คือว่าเรื่องที่ท่านอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดได้คือล่ำสิ่งแหละอยากเฮ็ด
คำแค่น่ะบอ
แม่น
มาเรียน
อยากเฮ็ดได้อยากเฮ็ดเป็นไหมอยากล่ำเป็นอยากมี
อ้าวอ้าวให้
แต่ว่า แต่ว่าเจ้าของประทัดเห็นเด้เนาะเออเห็นแล้วเห็นเราได้เนาะมีล่ำ
แม่น เห็นแล้วเห็นแล้วครับกับมือเข้าไปรับเชิญดีเฮ้ยว่าโอ้ยมวนนี่ฮะเลยว่าจอยนี่ขนาดซุปเปอร์เดนขนาดซุปเปอร์เดนเรารับแบบยูสินะ
อ๋อ อ๋อซอยๆหรอปะ เออเออ
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามไปเตย
อยู่ เออ
ซุ้มงูกระเทยบอหูจักภาษาฝรั่ง
เออคือคือได้กินถูก
อ๋อ
เงียบเลยว่ะบอได้กิน อันนั้นมาพระเจ้าวันพระพระเจ้าไหวพระ
โมเมนมันเป็นการเฮ็ดฉากเฮ็ดอิหยังเพิ่นละ
คอยจนลา อุ๊ย อันนี้อันตาเต่าบินไหม
อ๋อใช่
ใช่ครับ ใช่ไหมตัวขาวสุด
มีเงินจักบาทเนาะเศร้าหาบาทปลาให้ใส่เงินมือละร้อย
อ้าวไม่ใช่เต่าเต่าไป
แอไม่มีเต่าบินก็ ก็กินเหมือนเดิมแหละ
นี่ไงกาแฟที่อยาก
ไม่เดี๋ยวไปกินที่ไอ้นั่นก่อน
สุขภาพแม่
เราจะได้กลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน
จะเรียนยางไก่เฮาได้
เอาฟ้าใส่ล่ะ ไปใส่ล่ะ ไปกินข้าวที่ต้นตาลไหม
ผมจะกลับ
จะกลับเลยบอก
ใช่ครับ
เดี๋ยวถามก่อนว่าทางนู้นจะกลับไหม
มันไกลมาก
ใช่ แต่ว่ากับอยู่หันกับบ่มีหยังเลยได้อล่ะ อยู่ห้องกับบ่มีของบ่มีหยังแล้ว
ผมเก็บของมาแล้วได้นี่
บ่
ผมเตรียมเลย
กี่ชั่วโมงคะจากที่นี่
หกชั่วโมงค่ะ ครึ่งหนึ่งสี่ร้อยกิโล
ใกล้กว่าเราอีกนะ
ไกลกว่าเฮาอีก
ไกลไกลมาก
บอกเลยว่าบึงกาฬไกลหนูเคยหนูเคยแบบอุบลบึงกาฬอะสิบชั่วโมง
ค่อยบอก ผมว่าผมอยู่ไกลแล้ว เอ้ยยังไกลอีกดิ
ไกลมากๆ อุ้ยเลยหาหนูอยู่ว่าหนูอยู่ใส
อุ้ยตกใจตกใจ
เออตั้งใจ เออเออ
เออ เออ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 เดี๋ยวจะถือกองหูไปเรื่อย
อุ้ยมืด อันนี้เรา
ๆคอยเงินดิจิตอลจนลา
เออว่าดีค่ะ
บ่เห็นไม้ซอยไฟเป่า
เออ ค่อยจนล่า
บ่ค่อยล่ะ
ค่อยยุติ
เข้าไปหากิน
จะไปหาแนวกินไปไหม
นี่ดิ
ไปต้นตาลไหม
ไปปะ
ไปพี่หมีจะไป
ไปงั้นไปต้นตาลกัน
สี่
โอเค เราจะไปต้นตาลกันนะคะ ยังไม่ถึงแปดนาทีเลย อีกหนึ่งหนึ่งนาที ยืนตอบแชทก่อนอีกหนึ่งนาที
เนี่ย ที่ไหน
โอ้ยพี่น้อง
เอาเขากับไปไทยอยู่ต้นตาลต่อดิเขากับตะลุยไปต้นตาลต่อไง
เมื่อนี้ ไปตัน เอาคุณครูกลับแล้วเหรอคะ
ว่ามันสิ ไปฮันนีมูนต่อให้ไปฮันนีมูนกับ
bye bye ค่ะครู ว้าย
กับนางยักษ์
ครูไปน้องหนูบอกเขาจะไปหาลุงมกับหนู
บอบอยากค่ะความรักเจอกันเด้อ
อันหันย่ามจังสี่เบาม่วนแต่ดอกพี่น้องแต่ว่าอันบัตรแท้ๆหันเป้าปีขาเฮ้าพี่น้องเอ้ยจะมาเป็นแต่จังสัน
เออ มันเป็นน้ำบทแต่ตัวจริงก็คือต้องการไปฮันนีมูนกับนางยักษ์เห็นบ่นี่
พูดนะมาตนายแท้วันนี้เราจะไปที่ไหนนะคะ
ไปครับ ต้นตาลครับผมเจอกันที่ต้นตาลครับทุกคน
เราจะไปเราจะไปอะไรเราจะไปเลาะ
เราไปจะจะไปเลาะต้นตาลกับนางยักษ์ครับนี้จะไปฮันนีมูนครับฮันนีมูนน้ำยักษ์
อุ๊ย เนื่องจากว่าหิวข้าว
อืมน้องจะไม่หิวข้าว
ประเด็นคือ bye bye นะคะทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ
กลับเลย บ่ โอเคไป
อีกสามสิบวิ อีกสามสิบวิเราก็จะได้เดินทางกันแล้วนะคะ
เฮ้ยรถนะคะเหรอเนี่ย
อื
ฮะ
ม
ค่ะ
พันแคนจะไปต้นตาลกับเรา
จริงเหรอคะ
เออหนูจะไปต้นตาลไหม
ไปค่ะ
ไปไปไป
พี่เคนอันนั้นโคตรแสบเลยหอยนางรมร้านนั้นน่ะ
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพวกหนูพากันไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย.